The Green Report นี่
ฝากงานเลยได้ปะล่ะ
<laughs> มาดู
ขายเลยขายตัวเองเลยขายมาถึงขายก่อนเลยฝากติดตาม Green Report ในเจ็ดสีบ้างนะครับแล้วก็ตะลุยต่อยอดทางสนามข่าวเจ็ดสีทุกวันศุกร์นะครับ
ฮะ มาดูกันหน่อยนะฮะเพราะว่าวันซื้อชามาตรงนี้ด้วยถือไว้นิดนึง
เดี๋ยว เผื่อใจ
รวมทั้งเสื้อยืดของเรา
ไว้กดชามาให้เราด้วยเอายังอะครับเราอยาก
ใช่
ซื้อแบบไหน
ให้อีกหนึ่งไปเลยทันทีครับนี่
แบบนี้ครับนี่
ในราคา100
มันต้องแบบนี้ครับมันต้องโตๆแบบนี้ฮะ120 บาท ได้2ขวด
ได้2ขวดไปเลย
และ 120 บาท ขวดเป็น220 บาท
จริงไหมโอ้โหวัดมา55ไม่ถึงขนาดนั้นกะเอา
นี่หนีแล้วเนี่ยอ่ะ เดี๋ยว
นี่
เฮ้ย
เห็นไหมเฮ้ยคือมันกระจายอย่างเงี้ย
คือหอมมากเลยอ่ะคือสัมผัสแรกคือหอมเลยอ่ะ
นี่ ฮะ
แล้วเนี่ยลองเนี่ยพี่นะเนี่ยพอดีกันอ่ะวันเนี้ยคือวันนี้เนี่ยถ้าไปอยู่ใน
เย็น
เป็นไง
เห็นไหม
เห็นไหม
ไม่
เป็นไง
คือพี่ว่าสังเกตว่า
เฮ้ยโอ้โหแขนแข็งโอ้ยเย็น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 โอ้แขนแข็ง
สังเกตไหมว่าสเปรย์มันจะแบบจะพ่นไปแบบได้ทั่ว
ใช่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 คือหอมมากเลย
เพราะหัวสเปรย์ไอ้บรรจุภัณฑ์ของเราก็คือคัดเลือกมาแล้ว
รับได้กิจกรรม
ดูดิ
ขอดูหน่อยค่ะ
ดูสิ
ต้องร่อนเหรอ